พระทรงเป็น แรงบันดาลใจ
ทำนองเนี่ยท่าน ของพระองค์ท่านนี่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครทำได้เหมือน
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปาน
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่ ท่านทรงจัดรายการ เพราะว่าท่านรักดนตรี ก็อยากจะให้ ประชาชนเนี่ยรู้จัก และเกิดความรักดนตรีบ้าง ซึ่ง ก็เป็นของดี
ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องฟ้าเรืองรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือ
มีช่วงหนึ่ง มีคนโทรศัพท์เข้ามาขอเพลงได้ ถ้าเล่นได้ก็เล่น ถ้าเล่นไม่ได้ก็ตอบไปบอกเพลงนี้เล่นไม่ได้
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป
เป็นเรื่องที่พระราชทานกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติงาน ซึ่งได้รับอันตรายก็เยอะ ที่ฟิลิปปินส์เขาเป็นเกี่ยวกับทางด้านวัฒนธรรมเนี่ย เขาฟังแล้วก็บอก โอ้ยนี่มาจากใจ
นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดมีวายกังวลให้มนหรือไทยมอง
ที่ฮานอยนั้นยกตัวอย่างมี ทูตเข้าใจว่าเป็นทูตประเทศยุโรปนะ เขาฟังเสร็จแล้วเขาก็พูดกับพญาทูตไทยของเราที่ฮานอยว่า เมื่อฟังแล้ว เข้าใจว่า ทำไมคนไทย ถึงได้รักพระเจ้าอยู่หัว
ท้องฟ้าสายันตะวันเลือนแสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคง
ด้วยตระหนักถึงพลังและคุณค่าของดนตรีในการกล่อมเกลาจิตใจของคนกรุงเทพที่มีกิจกรรมวุ่นวายในแต่ละวัน ให้กลับคืนสู่ความสงบและความสุขในจิตใจ ดนตรีในสวนจึงเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำของสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว ซึ่งนอกจากจะเป็นการเพิ่มคุณค่าในการเป็นแหล่งพักผ่อนออกกำลังกายแล้ว ยังเป็นการเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการสร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ได้อีกด้วย
จวบจันทร์แจ่มฟ้านภาพองเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาสักวันบุญมาชะตาคงดี